สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ วันนี้จะพามาดูเคล็ดลับในการเลี้ยงเฟิร์นข้าหลวงหลังลายค่ะ ให้ต้นใหญ่ยอดเยอะนะคะ ใบหนาใบใหญ่ใบหยิกค่ะเนี่ยค่ะ อ่า เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาชมก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปอธิบายให้ฟังเนี่ยค่ะ เฟิร์นข้าหลวงหลังลายนะคะ ก็เป็นพืชฟอกอากาศชนิดหนึ่งนะคะ อยู่ในตระกูลเฟิร์นที่บอกว่าหลังลายนะคะ เรามาดูด้านหลังของเขาเนี่ยค่ะ มันจะมีสปอร์ มันจะมีสปอร์เฟิร์นอยู่แบบนี้นะคะ เขาก็เลยเรียกว่าเฟิร์นข้าหลวงหลังลายเนี่ยค่ะ ทีนี้เฟิร์นข้าหลวงหลังลายเนี่ย การดูฟอร์มของเขานะคะ ก็แล้วแต่คนชอบ บางคนจะชอบให้ฟอร์มตั้งเนี่ยค่ะ แบบนี้เขาเรียกว่าฟอร์มทรงตั้งนะคะเนี่ยค่ะอ่ะแต่ถ้าสมมุติว่าบางฟอร์มนะคะ ใบของเขาก็จะแบนนะคะ อันนี้ฟอร์มตั้งนะคะเนี่ยค่ะ ต้นของเขาตั้งขึ้นเขาเรียกว่าฟอร์มแบบตั้ง บางคนก็จะแบนออกอะค่ะ แบนออกแบบร่างแบบนี้ค่ะ แต่อันนี้ฟอร์มเขาตั้งนะคะ ทีนี้ บางคนก็จะชอบลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ บางคนจะชอบให้เฟิร์นข้าหลวงหลังลายเนี่ยค่ะ มีใบที่หยิก ใบหยิกคือแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าใบหยิกนะคะ บางคนจะชอบให้เฟิร์นข้าหลวงหลังลายเนี่ยใบตรงนะคะ ใบตรงก็ เดี๋ยวนะคะ หาให้ดูก่อนเพราะว่าที่บ้านปลูกไว้หลายต้นค่ะ เนี่ยค่ะ ใบตรงฟอร์มนี้ใบเขาจะตรงนะคะ อันนี้เลี้ยงได้ประมาณ ตัวนี้เลี้ยงได้ประมาณ เอ่อ เดือนหนึ่งถึงสองเดือนประมาณนี้นะคะจำไม่ได้เนี่ยค่ะ ใบแบบนี้เขาจะตรง ถ้าแบบนี้ใบจะหยักเนี่ยค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ที่บ้านเลี้ยงไว้เยอะมาก มาดูต้นใหญ่ของเราต่อค่ะ ที่จริงก็มีต้นไม้หลายชนิดค่ะ แต่ที่ชอบเป็นพิเศษก็จะเป็นเคาฤาษีอะค่ะ เนี่ยค่ะ เคาฤาษีแล้วก็เป็นเฟิร์นนะคะ เฟิร์นข้าหลวงหลังลาย เคยเลี้ยงไซส์นี้นะคะ เลี้ยงเจ็ดต้น เลี้ยงเจ็ดต้นก็ <laughs> มีคนมาดูที่บ้านนะคะ ชอบเขาก็ขอซื้อไป ตอนนั้นก็ขายไปในราคาต้นละสองร้อย แต่ว่าไซส์ไม่ใหญ่ขนาดนี้ นะคะ อ่ะมาดูกันค่ะว่าโบใช้อะไรนะคะ ในการดูแลรักษาต้นเฟิร์น แล้วทำให้ต้นเฟิร์นเนี่ยค่ะ ต้นใหญ่ อันนี้ต้นใหญ่มากนะคะ ถ้าถ้าวัดเส้นผ่าศูนย์กลางคือเกือบสองเมตรแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ นะคะ เลี้ยงยังไงให้ต้นใหญ่แล้วก็ฟอร์มสวยใบหนานะคะเนี่ยค่ะ ใบหนาเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะ มาดูกันค่ะ อ่ะมาดูกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ อันดับแรกเฟิร์นเนี่ยเขาต้องการปุ๋ยนะคะ เขาต้องการปุ๋ยเนี่ยค่ะ มาดูมาดูตรงกลางเนี่ยค่ะ อันนี้คือเพิ่งใส่ปุ๋ยให้เขาไปนะคะ อ่ะปุ๋ยตัวนี้เป็นปุ๋ยออสโมโคสนะคะ เป็นปุ๋ยละลายช้า โบจะใส่ให้เขา ประมาณหยิบมือนึงอะค่ะ ไม่เยอะประมาณสิบเม็ดได้อะค่ะ ประมาณสิบเม็ดได้ เวลาใส่ก็สังเกตดูด้วยนะคะว่า ปุ๋ยอันเก่าอะค่ะ ละลายหมดยัง ถ้าละลายหมดแล้วเราก็ใส่ลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้ อ่า ปุ๋ยละลายช้านะคะ ประโยชน์ของเขาก็คือจะทำให้พืชเนี่ยค่ะ ไม่ช็อกปุ๋ย เราใส่ปุ๋ยลงไปปุ๋ยมันจะค่อยๆทำการละลายนะคะ ค่อยๆทำบำรุงรากใบต้นของเขานะคะ เนี่ยค่ะ เฟิร์นก็จะสวย เนี่ยค่ะ อันดับต่อมานะคะที่ ที่ใช้ทุกวันหรือว่าฉีดทุกวันคือเนี่ยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยค่ะ ถ้าเราฉีดนะคะ ใส่ผสมกับน้ำนะคะ ผสมกับน้ำอ่า สมมุติว่าฟ็อกฟ็อกซี่หนึ่งอันนะคะ ก็ใส่ไปประมาณฝาหนึ่งเนี่ยค่ะ แล้วก็ฉีดพ่นนะคะ ถ้ามีเวลาก็ฉีดพ่นใบเขาบ่อยๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าฟ็อกซี่อ่าเพราะว่าการฉีดเครื่องดื่มชูกำลังอะค่ะ มันจะช่วยลดการคายน้ำของพืช โดยเฉพาะช่วงอากาศร้อนๆนะคะ พืชจะจะมีอัตราการคายน้ำสูง จะทำให้พืชเนี่ยเหี่ยวเฉาเจริญเติบโตช้านะคะ เราก็ทำการฉีดเครื่องดื่มชูกำลังเข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ ทำการฉีดเครื่องดื่มชูกำลังเข้าไป มันก็จะลดอัตราการคายน้ำ พืชของเราก็ยังสวยนะคะ ยังสดยังสวยไม่เหี่ยวนะคะ อ่ะ ต่อมา นี่ค่ะ เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยทุ่งเศรษฐีนะคะ หรือใครถ้าไม่อยากใช้ทุ่งเศรษฐีใช้เป็นชนิดอื่นก็ได้ เน้นให้เป็นปุ๋ยบำรุงใบนะคะ เป็นปุ๋ยบำรุงทางใบ ผสมน้ำเหมือนกันค่ะ ผสมน้ำในอัตราส่วนก็ใส่แค่หนึ่งช้อนชาพอนะคะ กับกับฟ็อกซี่หนึ่งขวดเนี่ยค่ะ แล้วก็ฉีดบำรุงทางใบตัวนี้ไม่ต้องฉีดบ่อยนะคะ ฉีดแค่ ฉีดแค่เดือนละครั้ง แล้วก็เวลาฉีดให้สังเกตดูว่าถ้าช่วงไหน ถ้าช่วงไหนที่เฟิร์นข้าหลวงหลังลายของเราไม่เจริญเติบโต ไม่มียอดแล้วเนี่ยค่ะ ถ้าช่วงไหนที่เฟิร์นข้าหลวงหลังลาย ไม่มียอดใหม่แล้วถึงฉีด เพราะว่าถ้าสมมุติท่านผู้ชมฉีด หรือว่าเพื่อนๆฉีดในขณะที่มีใบอ่อนหรือว่ายอดอ่อนแบบนี้นะคะ ปุ๋ยตัวนี้จะทำให้ใบไหม้ได้นะคะ ปุ๋ยตัวนี้จะทำให้ใบไหม้ได้ แล้วอีกอย่าง ปุ๋ยแต่ละชนิดเนี่ยค่ะ มีอัตราส่วนในการในการฉีดในการให้ที่แตกต่างกัน ถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมให้ปุ๋ยในปริมาณที่สูงหรือว่าปริมาณมากเกินไปนะคะ ใบอ่อนพวกนี้ค่ะจะไหม้ ใบอ่อนพวกนี้จะไหม้นะคะ พอเขาไหม้การเจริญเติบโตเขาก็ช้าเขาก็ไม่สวยใบของเขาก็มีตำหนินะคะอ่ะส่วนอันนี้นะก็ไหม้ตั้งแต่ตอนที่เราซื้อมา ใบพวกนี้เราต้องค่อยๆตัดแต่งออกนะคะโบก็ยังไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยค่ะ ฟอร์มเขาสวยมากนะคะ ท่านผู้ชม เราเลี้ยงเขาได้ฟอร์มค่อนข้างสวยเนี่ยค่ะ อันนี้คือเลี้ยงได้ประมาณ น่าจะประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ฟอร์มใหญ่มาก แต่ตัวนี้ฟอร์มใบเขาจะตรงนะคะ เวลาซื้อเฟิร์นข้าหลวงหลังลายแล้วแต่ความชอบ อ่ะ อันนี้ใบเขาจะตรง ใบอ้วนนะคะ ใบอ้วนแล้วก็ตรง จะแตกต่างกันนะคะ ท่านผู้ชม ใบบางใบ ใบบางชนิดใบจะเรียว หยักนะคะ ตัวนี้ใบเขาจะอ้วน แล้วก็ลักษณะใบคือเรียบตรง ส่วนบางใบนะคะ จะมีลักษณะเรียวยาว แล้วก็เป็นหยักเนี่ยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ใบจะมีลักษณะ ใบจะมีลักษณะเรียวยาวแล้วก็หยักค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ใบเขาจะหยักแบบนี้ อ่า จะ จะมีลักษณะแตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อเฟิร์นหรือว่ามีความสนใจจะเลี้ยงเฟิร์น อ่า ต้องศึกษานะคะว่าท่านชอบใบแบบไหน เนี่ยค่ะ อยู่นี่ก็จะมีทั้งสองแบบนะคะ แบบอยู่นี่ก็จะมีทั้งสองแบบ เนี่ยค่ะ อ่า มีเยอะนะคะ อ่า ข้างในก็เป็นเฟิร์นเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นเฟิร์น อันนี้ต้นเขาเริ่มใหญ่แล้ว เราต้องแยกเขาออกนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ ส่วนไซส์นี้นะคะ ส่วนไซส์นี้เลี้ยงมาแล้วประมาณ ประมาณหกเดือน เลี้ยงมาประมาณหกเดือนเนี่ยค่ะ ก็ทยอยแทงยอดใหม่ใบใหม่ออกเรื่อยๆ ทยอยออกใบใหม่เรื่อยๆ นะคะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งค่ะ เพื่อนๆสำหรับใครที่อยากปลูกเฟิร์นหรือว่าปลูกพืชที่มี อัตราการเจริญเติบโตในที่ชุ่ม อัตราการเจริญเติบโตในที่ชุ่มก็คือชอบน้ำชอบละอองน้ำนะคะ ให้เพื่อนๆจำลอง ให้เพื่อนๆหาแอ่งน้ำบ่อน้ำนะคะ จะเป็นโอ่งเป็นอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำไว้ เวลาที่อากาศร้อนๆนะคะ น้ำตรงนี้จะระเหย พอน้ำระเหยนะคะ บริเวณรอบๆที่เราปลูกต้นไม้ก็จะไม่ร้อนมาก อ่า จะชุ่มน้ำนะคะ ต้นไม้ของเราก็จะเจริญเติบโตได้ดีค่ะ พื้นที่ในการปลูกต้นไม้ของโบนะคะ ก็จะมีบ่อน้ำแบบนี้อยู่ทั้งหมดสามบ่อค่ะ นี่ค่ะ บ่อที่หนึ่ง แล้วก็บ่อที่สองฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จำลองบ่อน้ำแบบนี้ให้เขามันจะได้ชุ่มน้ำเนี่ยค่ะ อันนี้บ่อที่สอง ส่วนบ่อที่สามนะคะ เป็นแจกัน นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นแจกันนะคะ เป็นแจกัน เนี่ย อันนี้โบก็ปลูกเฟิร์น เอ้ยไม่ใช่ปลูกเฟิร์นค่ะ ปลูกเป็นพลูด่างยักษ์นะคะ ตอนนี้ต้นพลูด่างก็เริ่มเลื้อย เริ่มเลื้อยแจกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ จำลองบ่อน้ำไว้เยอะๆแบบนี้นะคะ จะช่วยทำให้พื้นที่การปลูกต้นไม้ของเราชุ่มชื้นค่ะ ต้นไม้ที่ชอบน้ำหรือละอองน้ำก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ดีค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ก็มีแต่เฟิร์นทั้งนั้นเลยค่ะ เฟิร์นข้าหลวง นะคะ สำหรับวันนี้ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ ที่เพิ่งเข้ามารับชมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปจากทางช่องรายการ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ